นิยายเสียงเรื่อง ผู้หยั่งรู้แห่งขุนเขา ใต้เงาจันทร์เต็มดวงที่ทอดตัวเหนือขุนเขา ภูผา ชายหนุ่มผู้ไม่ศรัทธาในสิ่งลี้ลับ เดินทางมายังหมู่บ้านห้วยขุน เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของบิดาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน หมู่บ้านแห่งนี้ล้อมรอบด้วยป่าทึบ เสียงลมพัดผ่านใบไม้แผ่วเบา และวัดเก่าแก่บนหน้าผาสูงชันที่ชื่อว่าวัดผาภูตานิมิต ชาวบ้านเล่าขานถึงหลวงปู่คง พระชราผู้เคร่งครัด ผู้ซึ่งมีญาณหยั่งรู้และสามารถมองเห็นสิ่งที่ตาเปล่ามิอาจรับรู้ได้ ในคืนแรกที่มาถึง ภูผาเห็นเงาร่างหลวงปู่นั่งสงบนิ่งบนหน้าผา แสงจันทร์ที่สาดผ่านม่านหมอกคล้ายสร้างวงแสงรอบตัวท่าน ภาพนั้นฝังแน่นในใจเขาราวกับภาพฝัน รุ่งเช้า ภูผาเดินสำรวจรอบวัดและได้พบกับต้นโพใหญ่ที่ตั้งตระหง่านกลางลานวัด ลมอ่อนพัดใบโพปลิวลงช้าๆ ขณะเขานั่งใต้ร่มเงา กลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเป็นเสียงเด็กหญิงกล่าวว่า พ่อเจ้าอยู่ที่นี่ใต้เงาใบโพ เขาลุกพรวดอย่างตกใจ ย่าทิพย์หญิงชราผู้ดูแลวัดมาปรากฏตัว เธอเล่าเรื่องวิญญาณเด็กหญิงที่จมน้ำตายเมื่อนานมาแล้ว และว่าหลวงปู่คงเคยพูดคุยกับเธอได้ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการไขความลับที่ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ เมื่อภูผาได้พบหลวงปู่ครั้งแรก ท่านนั่งนิ่งใต้กุฏิไม้ เก่าๆ แววตาลึกสงบแต่แฝงพลังที่ไม่อาจอธิบาย หลวงปู่เอ่ยถ้อยคำที่ทำให้เขาสะท้าน การหายไปของบิดาเจ้ามิใช่เพราะความตาย แต่เป็นเพราะการเลือก คำกล่าวนี้จุดประกายให้ภูผาค้นหาเบื้องหลังที่แท้จริง ย่าทิพย์พาเขาไปยังโบสถ์เก่าที่ถูกปิดตาย และเปิดพื้นไม้เผยทางลับสู่ห้องใต้ดิน ในความมืดของอุโมงค์ พวกเขาพบห้องที่เต็มไปด้วยตำราเก่าและภาพพ่อของภูผาในคราบผ้าเหลือง หลวงปู่คงปรากฏขึ้นในเงามืด เผยว่าพ่อของเขาเคยบวชเพื่อหนีจากบาปในอดีต และเลือกที่จะไม่กลับสู่โลกภายนอกอีกเลย ในคืนสุดท้าย ภูผานั่งภาวนาข้างหลวงปู่ แสงดาวกระพริบเหนือยอดไม้ ท่ามกลางความสงบ เขาเริ่มเห็นภาพความทรงจำของบิดาไหลเวียนในจิต และเข้าใจการเลือกที่พ่อเคยทำ หลวงปู่กล่าวว่า ความศรัทธามิใช่สิ่งที่ต้องเชื่อ หากแต่คือสิ่งที่สัมผัสได้เมื่อใจหยุดนิ่ง รุ่งอรุณมาเยือน ภูผาออกจากหมู่บ้านด้วยดวงตาที่เปลี่ยนไป เขาหันกลับมองหน้าผาครั้งสุดท้าย และเห็นหลวงปู่ลอยอยู่กลางอากาศอย่างสงบนิ่ง ก่อนร่างจะสลายไปในแสงตะวันแรกแห่งวันใหม่ ช่วยกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ